เพราะว่าพญาพาลีเป็นหนึ่งในสรรพวิชาของหลวงปู่ที่ท่านเก่งที่สุด เป็นผู้ที่ไม่เคยรบแพ้ใครมาก่อนและมีพลังมีอำนาจมากกว่าพญาลิงตนอื่นๆทุกตน วิชาที่ตรงสายหลวงปู่ที่สุด เนื่องด้วย จะมีการจัดสร้าง วิหารพระวชิรธรรมโสภณนะครับเป็นวิหารไม้ตะเคียนนะครับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีความยาวถึงแปดสิบเมตรความกว้างสามสิบเมตรที่วัดพระธาตุเมืองอิงนะฮะก็เป็น อีกหนึ่งในถาวรวัตถุของวัดพระธาตุเมืองอิงนะฮะจึงมีผู้สร้าง ทั้งสิ้นห้าท่าน ที่มาร่วมกันสร้างมหาวิหารแห่งนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณเตยพนมไพร นะครับในรุ่นของพญาพาลี คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า ทำไมเตยพนมไพรถึงสร้างพญาพาลี เพราะว่าพญาพาลีเป็นหนึ่งในสรรพวิชาของหลวงปู่ที่ท่านเก่งที่สุดนั่นก็คือวิชา พญาลิงครับพญาลิงในตาม สูตรของโบราณที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของความ โลดโผนของชัยชนะของความโชคดีนะครับแล้วก็ของการที่มีความเหนียวความคงนั่นก็คือพญาลิงต่างๆนั้นประกอบไปด้วยแน่นอนครับหนึ่งพญาหนุมานที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปที่ได้สร้าง นะครับเป็นหนุมานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ต่างๆต่อมาก็มีการนำพญาองคตของหลวงปู่นะครับไปสร้างเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ศิลาและมีลิงสุดท้ายที่ยังไม่มีการสร้างนั่นก็คือองค์พญาพาลี ซึ่งองค์พญาพาลีถ้าเกิดเรา ศึกษาตามเรื่องราวของ รามเกียรติ์เราก็จะพบว่าองค์พญาพาลีเนี่ยนะฮะเป็นพ่อของพญาองคต แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ไม่เคยรบแพ้ใครมาก่อนและมีพลังมีอำนาจ มากกว่าพญาลิงตนอื่นๆทุกตนนะครับโดยเฉพาะองค์พญาพาลีที่อยู่ในผ้ามหายันที่ผมบอกว่าทำไมหลวงปู่ถึงเก่งลิงเพราะมีบันทึกอยู่ในตำราที่หลวงปู่ท่านเขียนไว้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมานะครับเขียนเสร็จใน สองพัน ห้าร้อยสิบห้า ในหน้าหนึ่งก็จะมีคาถาพญาลิงลมคาถาพญาหนุมานคาถาพญาพาลีคาถาพญาองคต นอกจากจะอยู่ในตำราของที่หลวงปู่ท่านเขียนไว้นะครับก็ยังมีอยู่ในผ้ามหายันซึ่งผืนนี้ก็เป็นผ้ามหายันผืนจริงนะครับที่มี รูปภาพของพญาลิงต่างๆทั้งสามนะครับอันนี้ก็เป็นสมบัติของวัดพระธาตุเมืองหินเราก็ได้อัญเชิญมานะครับซึ่งผ้ามหายันนี้หลวงปู่เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อที่จะได้นำทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระบรมราชินีในในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็จะมีทั้งพญาพาลีนะครับทั้งหนุมานแล้วก็พญาองคตซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในวิชาเอกอุด้านการเจรจาพาทีการรบทัพจับศึกนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการแคล้วคลาดมหาเสน่ห์แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่เลยก็คือองค์พญาพาลี นั่นก็คือความมีอำนาจวาสนา นะครับมีอำนาจนั่งเมืองเป็นเจ้าเมืองนะครับแล้วก็มีพลังอำนาจสูงมากสูงเหนือลิงอื่นๆในเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็น้อยนักน้อยหนาที่จะมีผู้สำเร็จวิชา ในประเทศไทยถือว่านับเกจิได้เลยว่าจะมีคณาจารย์องค์ไหนสามารถสร้างได้มีอีกหนึ่งหลักฐานนะครับที่บ่งบอกได้ว่าหลวงปู่ท่านเก่งลิงจริงๆนะฮะก็คือเป็นกะลามะพร้าวตาเดียวที่หลวงปู่ท่านแกะตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นพระหนุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็น หนุมานออกรบนะครับหนุมานสี่กรหาวเป็นดาวเป็นเดือนทั้งกับมหายันผืนนี้พร้อมกับตำราเล่มนี้ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดที่ เราสามารถอนุมานได้ว่าแล้วเราสามารถเชื่อได้ว่าหลวงปู่ศิลาท่าน สนใจด้านพญาลิงแล้วท่านก็สำเร็จวิชาด้านพญาลิงทั้งสาม นะครับโอกาสนี้ก็ นี่เป็นเศียรขององค์พ่อพญาพาลีที่หลวงปู่ท่านปลุกเสก นะฮะเมื่อตอน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้นำเข้าพิธีไหว้ครูของปู่ศิลามาตั้งแต่ปี หกสิบสาม จนถึงปี หกสิบหก นะครับก็ได้เข้าร่วมพิธีทุกปี ก็จะได้มอบให้กับผู้สร้าง เหรียญพญาพาลีก็คือคุณเตยพนมไพร เพื่อที่จะนำไปเพิ่มนะฮะเพิ่มศักยภาพเพิ่มฤทธิ์เพิ่มเดชให้กับเหรียญพญาพาลีรุ่นนี้ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับเหรียญพญาพาลี เป็นอีกหนึ่งในสายวิชาที่เป็นวิชาสายตรง ทำเหรียญทำวัตถุมงคลตรงสาย อย่างไรก็น่าเก็บนะครับอย่างไรพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้เช่าซื้อก็ควรที่จะมีเก็บสะสมไว้เป็นซีรีส์ของ วิชาที่ตรงสายหลวงปู่ที่สุด นะครับละทิ้งไม่ได้อีกหนึ่งวิชาก็คือวิชาพญาพาลีนะครับขอบคุณครับ
มันสิพ่อกันบ่มันสิขายเบิดบ่ค่ะหลวงปู่ จะได้ค่ะเบิดสาธุค่ะหลวงปู่
มันมึงมาเอากูเอา
โอเค มึงบอกกูเอา